หญิงชรากับถ้วยเก่า บ้านหลังหนึ่งเป็นครอบครัวเล็กๆที่หญิงชราคนหนึ่งอาศัยอยู่กับลูกชาย ที่แต่งงานมีภรรยาและลูกชายวัยแปดขวบ คุณยายอายุมากขึ้นทุกวันและเมื่อแก่ขึ้น ก็เริ่มไม่มีเรี่ยวแรงรวมทั้งเกิดอาการมือสั่นตลอดเวลา ทำให้ทุกครั้งที่กินข้าวคุณยายจะทำข้าวหกลงบนโต๊ะจนเลอะตลอดเวลา อาการของคุณยายทำให้ลูกสะใภ้หงุดหงิดและรำคาญมากขึ้น เธอจึงบอกสามีว่าเธอทนไม่ได้ที่เห็นแม่ของสามีทานข้าวหกเลอะเทอะเกลื่อนโต๊ะ จนเธอกินข้าวไม่ลง ลูกชายของคุณยายไม่รู้จะทำอย่างไรเพราะเขาไม่สามารถหาวิธี ทำให้มือของแม่หายสั่นได้ เมื่อไม่มีทางออกลูกสะใภ้ของคุณยายจึงยื่นคำขาดกับสามีว่า ให้เขาจัดโต๊ะให้แม่นั่งแยกกินข้าวคนเดียว ใช้ถ้วยข้าวราคาถูกๆที่แตกและบิ่น เพราะเธอเห็นว่าคุณยายทำถ้วยแตกบ่อยๆ คุณยายเศร้าแต่ก็ไม่ว่าอะไร เธอเห็นใจลูกชายมากกว่าจะตัดพ้อ คุณยายเศร้าแต่คนที่เศร้ากว่าคือหลานชายวัยแปดขวบ ที่เห็นว่าใบหน้าของคุณย่าเริ่มไม่มีรอยยิ้ม เขาจึงเข้าไปปลอบใจและบอกคุณย่าว่าเขารู้ดีว่าคุณย่าเสียใจมากแค่ไหน ที่ถูกพ่อแม่ของเขาปฏิบัติต่อท่านเช่นนี้ และบอกว่าเขามีวิธีที่จะให้คุณย่าได้กลับไปทานข้าวร่วมกับทุกคนได้เหมือนเดิม แม้จะไม่มั่นใจในหลานวัยแปดขวบ แต่คำปลอบของเด็กๆก็ทำให้คุณยายมีความหวัง เธอจึงถามหลานชายว่าจะทำอย่างไร เย็นนี้ขอให้คุณย่าแกล้งทำชามข้าวของคุณย่าตกให้มันแตก เหมือนกับไม่ได้ตั้งใจนะครับ คุณยายได้ยินคำแนะนำก็แปลกใจแต่หลานชายตัวน้อย ยังยืนกรานให้คุณย่าทำตามที่เขาบอก และบอกว่าที่เหลือปล่อยให้เป็นหน้าที่ของเขาเอง ถึงเวลาอาหารเย็น คุณยายนั่งทานข้าวเงียบๆและไม่นานเธอตัดสินใจทำตามที่หลานชายแนะนำเพื่อดูว่าหลานชายมีแผนการอะไร โดยยกถ้วยข้าวใบเก่าที่เต็มไปด้วยรอยบิ่นขึ้น แล้วแกล้งปล่อยลงบนพื้นเหมือนกับทำหลุดมือ ถ้วยข้าวใบเก่านั้นหล่นแตกกระจายไม่มีชิ้นดี ลูกสะใภ้เห็นเหตุการณ์ก็ลุกขึ้นเตรียมจะด่าว่าแม่สามีทันที แต่ก่อนที่เธอจะพูดอะไรหลานชายของคุณยายก็รีบพูดขึ้นมาก่อนว่า อ้าวคุณย่าทำไมคุณย่าทำชามแตกซะเละหมดล่ะครับ นี่ผมตั้งใจไว้ว่าจะเก็บชามใบนี้ไว้ให้คุณแม่ของผมใช้ต่อจากคุณย่า แล้วนี่ผมจะเอาชามเก่าที่ไหนมาให้คุณแม่ใช้ ตอนคุณแม่อายุเท่าคุณย่าล่ะครับ ลูกสะใภ้เมื่อได้ยินลูกชายพูดเช่นนี้ก็ถึงกับอึ้งหน้าซีด เป็นครั้งแรกที่เธอคิดได้และจินตนาการว่า ทุกสิ่งที่เธอทำลงไปในวันนี้เธอจะได้รับการปฏิบัติจากลูกชายในวันหน้า เมื่อเธอแก่ตัวลงไป เธอรู้สึกอับอายและสำนึกผิดต่อการกระทำของตัวเอง ตั้งแต่วันนั้นทุกคนในบ้านก็นั่งทานข้าวร่วมกันอย่างเช่นเดิม เจริญธรรม